ประวัติไดโนเสาร์ยูทาห์แรปเตอร์ ยูทาห์แรปเตอร์เป็นไดโนเสาร์เทอโรพอดขนาดใหญ่ที่อยู่ในวงโดรมิโอซอริดีหรือที่รู้จักกันในชื่อแรปเตอร์ ซึ่งโดดเด่นด้วยกรงเล็บรูปเคียวขนาดใหญ่บนนิ้วเท้า ชื่อยูทาห์แรปเตอร์มีความหมายว่า นักล่าแห่งยูทาห์ตามสถานที่ค้นพบซากฟอสซิล ประวัติการค้นพบ การค้นพบครั้งแรกไม่สมบูรณ์ ซากฟอสซิลแรกของยูทาห์แรปเตอร์ถูกค้นพบในปีคศ 1975 โดยนักวิทยาศาสตร์ชื่อ จิม เจนเซน ที่รัฐยูทาห์ สหรัฐอเมริกา แต่ในช่วงแรกยังไม่มีการศึกษาอย่างละเอียด การค้นพบที่สำคัญและการตั้งชื่อ การค้นพบที่สำคัญเกิดขึ้นอีกครั้งในปีคศ 1991 เมื่อทีมวิจัยของเจมส์ เคิร์กแลนด์ โรเบิร์ต แกสตัน และโดนัลด์ เบิร์ช ได้พบซากฟอสซิลเพิ่มเติมในยูทาห์ การค้นพบนี้รวมถึงกรงเล็บขนาดใหญ่ที่โดดเด่นทำให้ในปีคศ 1993 พวกเขาได้บรรยายและตั้งชื่อสกุลนี้ว่ายูทาห์แรปเตอร์ ออสโตรไมซี โดยชื่อชนิดออสโตรไมซีเป็นการให้เกียรติแก่จอห์น ออสตรอม นักบรรพชีววิทยาผู้บุกเบิก การวิจัยที่เชื่อมโยงไดโนเสาร์กินเนื้อกับบรรพบุรุษของนก และคริส เมส ผู้เชี่ยวชาญด้าน Special Effect ที่ช่วยระดมทุนวิจัย เกร็ดน่ารู้ ครั้งหนึ่ง เคยมีการพิจารณาตั้งชื่อชนิดของยูทาห์แรปเตอร์ว่ายูสปิลเบิร์กเพื่อเป็นเกียรติแก่ผู้กำกับภาพยนตร์สตีเวน สปิลเบิร์ก หวังว่าบริษัทของเขาจะให้ทุนสนับสนุนการวิจัย แต่ข้อตกลงไม่สำเร็จ และเคิร์กแลนด์ก็ได้เปลี่ยนใจในที่สุด ความเชื่อมโยงกับภาพยนตร์ แม้ว่าภาพยนตร์เรื่อง Jurassic Park จะนำเสนอเวโลซิแรปเตอร์เป็นไดโนเสาร์แรปเตอร์ขนาดใหญ่ แต่ในความเป็นจริงแล้ว ขนาดของแรปเตอร์ในภาพยนตร์นั้นได้รับแรงบันดาลใจมาจากยูทาห์แรปเตอร์ซึ่งมีขนาดใหญ่กว่าเวโลซิแรปเตอร์จริง ๆ มาก ลักษณะเด่น ขนาดใหญ่ที่สุดในกลุ่มแรปเตอร์ ยูทาห์แรปเตอร์เป็นโดรมิโอซอรินที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยค้นพบมา โดยมีความยาวประมาณ 5.5 ถึง 7 เมตร หรือประมาณ 18 ถึง 23 ฟุต และหนักประมาณ 500 ถึง 1,000 กิโลกรัม หรือประมาณ 1,100 ถึง 2,200 ปอนด์ ทำให้มันดูแข็งแรงและบึกบึนกว่าญาติที่ตัวเล็กกว่าอย่างเวโลซิแรปเตอร์มาก กรงเล็บรูปเคียวขนาดมหึมา ลักษณะเด่นที่สุดคือ กรงเล็บสังหารรูปเคียวขนาด